สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน อยู่กับผมครับธนกฤตทรัพย์รุ่งเรือง อ่า มาเจอรถสวยครับพี่น้อง พอดีผ่านมา นี่ สวยๆครับ หล่อมาก อ่าถอยเทครับพี่น้อง อ่า แต่งทรงองเอวนี่ หล่อจริงๆครับ ตัวนี้เป็นรถแก๊สนะครับ รถรถ ซี เอ็น จี อันนี้ก็น่าจะเที่ยวสุดท้ายแล้ว อ่า สวยงามครับ สวยงาม
จอดให้มันถ่ายจะถ่ายไหมจะจอดต้องจอดไหม จอดถ่ายไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช่ไหมอ่าได้ไม่ต้องต้องเรียกเขาเพราะเขาไม่วนกลับละ
ใช่ครับ อ่า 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 สวยๆแล้วครับ โอ้โห หล่อๆครับ โอ้โห สวยงามมากครับพี่น้อง เอ้ยนานๆได้ถ่ายเทรลเลอร์ทีพี่น้อง แม่ลูกพี่
แพ็คดินครับ
วิ่งวิ่งไกลไหม
แล้วเนี่ย ไอ้หนองปือครับ
โอ้หนองปือนู่นเลยเหรอ
ครับ
หนองปือไหนหนองปือ ที่สามสามหนึ่งนู่นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห ไกลพอสมควรพี่น้อง เออพอเจอรถสวยแล้วอดใจไม่ได้พี่น้องที่จะมาถ่าย โอ้โห สวยงามครับสวยงาม กับทีมงานชาตรีทรานสปอร์ตนะครับ ก็ ทำการถมที่อยู่ที่ใกล้ๆนิคมอมตะนี่ โอ้แต่สวยถูกใจจริงๆพี่น้อง คันนี้ยังไม่ได้สอบถามว่าเครื่องยนต์เท่าไหร่ นะครับก็เดี๋ยว มีโอกาสแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็จะได้มาเยี่ยมเยียนบ่อยๆนะครับ สวยงามครับ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ได้ชมอีกต่อไป นะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ครับ สวัสดีครับ